ภาพจิตรกรรมจากสีน้ำหวาน วิชาทัศนศิลป์ 2 ที่มาและความสำคัญ
พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าของชาวฮินดู เป็นพระโอรสของพระศิวะ เชื่อว่าพระพิฆเนศเป็นองค์เทพผู้ขจัดความขัดข้อง และเป็นผู้ที่อำนวยความสำเร็จให้กับกิจการทั้งหมดทั้งปวง พระพิฆเนศปางประทานพร เป็นปางที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากเชื่อกันว่าพระพิฆเนศปางนี้สามารถประทานพรให้สำเร็จลุล่วงทุกประการ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเรื่องงานจิตรกรรมสีจากน้ำหวาน 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ตอบแบบสอบถามของผลงานศิลปะจิตรกรรมสีน้ำหวาน กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานขั้น K จิตรกรรมหมายถึงเป็นงานศิลปะที่แสดงออกด้านการวาดระบายสีและหักองค์ประกอบความงาม เพื่อให้เกิดภาพสองจุดมิติไม่มีความลึกและนูนหนา กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานขั้น W สีน้ำหวานสามารถสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมอะไรได้บ้าง ภาพวาดพระพิฆเนศมีคุณค่าด้านใด ภาพวาดพระพิฆเนศเป็นจิตรกรรมด้านใด จุดเด่นของภาพวาดพระพิฆเนศคืออะไร คิดว่าภาพวาดพระพิฆเนศออกแบบจากอะไร กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานขั้น D ขั้นตอนการสร้างสรรค์ผลงาน เริ่มจากการวาดแบบร่างที่ต้องการวาดพระพิฆเนศไว้ตรงกลางและวาดลวดลายเส้นเพิ่มเติม หลังจากนั้นลงสีน้ำหวานลงบนภาพที่ร่างแล้วทิ้งไว้ให้แห้งหรือให้หายเหนียว ตัดเส้นด้วยปากกาสีดำและนำไปใส่กรอบรูป
ขั้นตอนการทำ วาดแบบร่างลวดลายพระพิฆเนศและระบายสีน้ำหวานลงบนภาพร่าง ทิ้งไว้ให้แห้ง เมื่อสีแห้งสนิทดีแล้วจึงค่อยนำปากกาตัดเส้น ตัดให้สวยงาม
กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานขั้นแอล สรุป สีจากน้ำหวานสามารถสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมจากสีน้ำหวานได้โดยการใช้สีจากน้ำหวาน
สอบถามความพึงพอใจของผลงานจิตรกรรมสีจากน้ำหวาน โดยผู้ตอบแบบสอบถาม คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 จำนวน 10 คน แบบสอบถามความพึงพอใจ ดีมาก 40% ดี 60% จัดทำโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 นางสาวกุลธิดา อ้ายชุม นางสาวปภาวรินทร์ ทวีสุข นางสาวปัทมา เปล่งวิทยา นางสาววิชุดา ภานุสาร นางสาวสุมิตา สงวนสุข